2 1เริ่มครับ หยิบไปแล้วนะครับของที่หนึ่งครับ วางแล้วครับ5 คะแนนแรกไปแล้วครับ ถ้าวางได้ตรงสีได้อีก5 คะแนนรวมเป็น10 คะแนนนะครับ ครับได้ไปแล้ว10 คะแนนครับ กระป๋องที่สองกำลังจะลำเลียงมาครับ เราจะวางลงไปครับได้อีก5 คะแนนนะครับ ถ้าวางตรงกับสีได้อีก5 กระป๋องที่3วางไปนะครับ กระป๋องที่4ครับ กระป๋องที่5ครับ กระป๋องที่6ไปแล้วนะครับสีดำครับ เวลาครับถอดปลั๊กครับ ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวเลยครับ ตอนนี้คงไม่มีผลต่อการแข่งขันนะครับ ก็ ดูไปนะครับว่าจะทำได้ครบ100 แต้มนะครับไหม นักเรียนต้องดูด้วยนะครับเพราะเมื่อกี้ก็เตือนนะครับ